ไปนั่งไหม
วันนี้มาเที่ยวเขาน้ำค้าง
ขึ้นไปไหนแล้ว
ชมบรรยากาศ
ไม่รู้เข้าไปแล้วเหรอ
โดโดยืน
อุโมงค์ เขาน้ำค้าง
สี่ชั้นที่โรงเรียนเรา
คืออุโมงค์ประวัติศาสตร์ของอำเภอนาทวี
ไม่บัตรเพื่อซื้อไว้นู่น ไปมาแล้วโม่ง
อุโมงค์ประวัติศาสตร์เขาน้ำค้างค่ะ
ไกลไหมอ่ะกี่โลได้มั้ง กี่โลได้
ไปไหนเนี่ย คิดว่าจะขึ้นอยู่กับทหาร
<laughs>